ยอมให้พวกนายทุนมาครองบ้านครองเมืองไหมครับ นี่ได้บอกว่ามันทำกันแต่โม่มันเออ ภาษีของพี่น้องประชาชน ทุกคนจะต้องมีความเสมอภาคมีความเท่าเทียมในการใช้งบประมาณของอบจ พัน หกร้อยล้านโดยประมาณ อย่าคิดทำแต่เรื่องนุ้นเลย ปากทองผมเดินสิบหกอำเภอพี่น้องบอกว่านายกแบน ช่วยทำเรื่องของปากทองพี่น้องประชาชน ผมก็ต้องเอามาคิดต่อว่าการทำเรื่องปากทองหนึ่ง ปากทองนี่คือต้องเรื่องของการค้าการขาย วิธีการทำการค้าการขายหนึ่งต้องให้นักท่องเที่ยวเข้ามา สู่จังหวัดสงขลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องครับ เรื่องปากทองเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ เรามานั่งทองทุกวันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีอย่าไปล่อแต่รัฐบาล หกของอบจเนี่ยจะต้องเอามาทำเรื่องปากทองให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ ถ้าเรายอม ยอมอยู่แบบนี้ ยอมไปจนวันตาย มันอยู่แค่ตรงนั้นแหละ ไม่กี่บ้านนี่ พี่ไปเจนกันยังต้องทุกออกเลย ทุกออกไหมครับ เห็นก็เล่าเขาว่า เขาติดกันอยู่เท่านั้น เขาลงทุนไปเท่านั้นก็ได้ลบมาเพียงเท่านั้น ผมก็หง ตกลงในทำไปทำมา หอบอบจ ความคิดชี้ช่อกันอย่างเดียว ใจมันต้องเป็นบันนี้ให้กับคนจังหวัดสงขลา เอาจังหัวมัน ถ้าเหลือกเข้าไปเลยก็ให้มันโลไป ให้มันโลไปว่าคนสงขลายึดติดอยู่กับ วันนี้เล็กเดียว มีส่งข่าวมาแล้วว่าห้าร้อยห้าร้อย บางเองกับพันหนึ่งบางเองกับพัน ทำงานแล้วนะครับคืนนี้ ทำงานแล้วนายกแบนเว้ยมาปราศัยอยู่ที่ตรงนี้ เช็คเลยใครไม่มามั่งเนี่ยเดี๋ยว อ๋อก็นัดไว้แล้ว ตายเลยบ้านเมืองแต่อยู่กันพันนี้ ไม่นักมังหรืออยู่เบียมอายเขา เอาแต่แต่พี่น้อง ผมคนท้องถิ่นพี่น้องครับ คนท้องถิ่นต้องหลักประชาชน นายกแบนขึ้นไป ไม่สื่อเสียง มันเจ็บ มันเจ็บพี่น้องครับขึ้นไปไม่สื่อเสียงนี่มันเจ็บ ไปสื่อเสียงไม่ใช่นโยบาย มันไม่บายเลย แล้วมันมายุ่งเลยนี่กับนโยบายผมมึงทำนโยบายของมึงให้สำเร็จเถอะ